ควรที่จะใช้นะคะเป็นตัวแรกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตัวตัวแรกก่อนที่เราจะทาครีมบำรุงอื่นๆอุ้ยเมื่อกี้แค่แบบว่าหยดลงไปแป๊บเดียว
ค่ะ ก่อนที่จะเป็นครีมอื่นๆค่ะ
นี่คือเกลี่ยแล้วก็แบบซึมไปเลยอะ่ะ
ค่ะจะค่ะ จะซึมสู่สภาพผิวได้เร็วค่ะ
โอ้โห เร็วมากเลยนะคะ
<laughs>
ที่สำคัญไม่มีกลิ่นด้วย
ค่ะ แล้วก็ไม่เหนียวเนินนาน
ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมต่างๆ
ค่ะ
แล้ววิธีการใช้ค่ะ ใช้ยังไงคะ
อืม
วันละกี่ครั้งหรือว่าได้ตามต้องการ
อืม
อ๋อค่ะ
พี่แก้วใช้ไงคะ
ค่ะของในส่วนของพี่นะคะ
อืม
ค่ะ
พี่ใช้ serum ลดแก่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้คือหลังล้างหน้าเนี่ยพี่ก็จะแต้ม
ค่ะ
หก จุด
อืม
ทั่วใบหน้านะคะก็มีโหนกแก้มนะคะทั้งสองแล้วก็ปลายจมูกหน้าผากคางแล้วก็ลืมไม่ได้คือคอค่ะพอถ้าเกิดว่าหน้าเด้งแล้วคอเรามีรอยริ้วรอยเนี่ยคงไม่เข้ากันนะไม่สวย perfect ใช่ไหมคะ
แหม เออ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็ต้องแต้มทั้งหมดหกจุดค่ะ
ค่ะ
จากนั้นก็ใช้ครีมอื่นลงได้เลยนะคะ
อืม ก็คือเป็นตัวนี้เป็นใบเบิกทางก่อนละที่จะเปิดผิวให้ผิวพร้อมที่จะรับมอยเจอไรเซอร์หรือครีมบำรุงอื่นๆแล้วเขาก็ยังจะช่วยครีมบำรุงอื่นๆเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ดีมากๆเลย
ดีมากๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะแต่งหน้าก็แต่งหน้าแบบบางๆได้เลยค่ะ
บางๆพอเพราะว่าตอนนี้นะคะพี่แก้วค่ะหน้าก็ใสมาก
ใช่ค่ะ
คือแบบผิวหน้าใสจริงๆอะคุณผู้ชมค่ะรู้สึกว่านี่แต่งหน้าไปแล้วเมคอัพไปแล้วด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ยังแบบเอ้ยดูใสปิ๊งแบบนี้ ตอนนี้ใช้มาเป็นระยะเวลาเท่าไหร่แล้วคะ
อ๋อของในส่วนตัวพี่เองประมาณห้าถึงหกปีแล้วค่ะ
ห้าถึงหกปี